อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง พบกันคือเก่าครับ กับเมนูมื้อนี้ครับ อ่อมน้องงัวแซ่บๆ ครับพี่น้อง เป้ยนะครับ ได้น้องงัวมา ก่อนอื่นก็ดังไฟซะก่อนแล้ว โอ้ยนะครับ จูดขี้ไต้ขึ้น เอาถ่านมาเสิร์ฟ บัดนี้เอาหม้อมาค้าง บัดนี้เอาทุบหัวสิเขือลงไป ตับตับตับ นะ บายฟาดลงไป ลงไปในหม้อหั้น หัวสิเขือบัดนี้ เอาหัวสิเขือลงไปนะครับ ซอยๆ หัวข่าเดี๋ยวลงมานะแม่ ท้ายหาสะแตะเลยอยู่ ทุบลงไปหัวข่ากะ อี หลายความฟาดลงหม้อพุ้นบัดนี้นะครับ หัวสิเขือหัวข่าลับลงไป เกลือพร้อมดึกลงไป เบือมะขามอ่อนซ้ำลงไป บัดนี้เบือมะกรูด เป้า ในการปิดฝาหม้อ แน่ ลืมแล้วครับ ปลาแดกนี่ ชื่อในปลาแดกนะ เป้า โอ้ย มันนี่ขาดปลาแดกมีที่แซ่บได้นี่นะครับ น้องงัวฟาดลงไปบัดนี้ เป้า โอ้ยนะครับ เต็มหม้ออะยะ เป้า เยอะเข้าเด้ อัดฝาไว้ครับ ต้มไป เป้า ต้มมาบัดนี้ เชื่อเตาแก๊สฝนตกค่ำ ผักกำพูฟาดลงไปบัดนี้ เอา บางอีเลิศครับ ได้ทีแล้วจังน้อยครับ ปิดไฟบัดนี้ ตักออกมาบัดนี้ โอ้ย มึงไหนครับ ต้มจนเปื่อยแล้ว อันนี้มากก็ทำการซอยซะก่อนครับ มันเป็นตอนก่อนนะครับ ซอยชิ้นน้อยๆ หั่นๆ เลยครับ เอาเสื้อกะละมังบัดนี้ ได้การนะครับ เอามา ผักโบหัวหอมซอยหนึ่งเม ถ้าหาสะแตะก็เลย อย่าลืมเนื้อแซ่บอยู่นี่เด้อ ผักแพวนี่นะ นี่นะ ผักแพวนะ มีเคยเบิ่งบ่ เทาะน้ำลงไปบัดนี้ เป้ยนะครับ น้ำซุปมันบัดนี้ ขลุกๆ จังน้อยนะครับ อันนี้ผงชูรสได้เชื่อหลายไม่ได้ครับ หมอยล้น เอาข้าวโพดฟาดลงไปบัดนี้ ก็มีพ่อตามลงไปอีก เอ้า นะครับ มาคิดโคบัดนี้ เอ้ย นี่เชื่อหลายได้มันเผ็ดได้ มักกินเผ็ดก็เชื่อหลายนะครับ น้ำปลาเหยาะได้จังน้อย เอาความนัว เป้า คักๆๆ ใบฟาดลงไปบัดนี้ พุ้นนะ ทั้งผักแพว ทั้งต้นหอมผักชี ขลุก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 ครับพี่น้อง เอาถ้วยมาหน่อยเม โอ้ย คักเด้ หอมหุยๆ เลยครับ น้องงัว โอ้ มีคือน้องเมียมาคิดดิบโพดสิก่อนจังไดครับ พุ้นน่ะ เอ้า คักบัดนี้ ปุ้ย ข้าวมันไม่ชูเยอะข้าวเด้ เอา สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมคือเก่านะครับ กับไปซิเลอ Channel นะครับ มื้อนี้ โอ้ นะครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ น้องงัวครับ สวนน้องงัว โอ้ย เป็นตาคักอีหลีครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่กับตำบักถั่วครับ เดี๋ยวขออนุญาตน้ำแดงจักเป๊กก่อนเด้อครับ แฟนต้าน้ำแดงครับ <laughs> ดื่มแล้วชื่นใจ ช่วยเจริญอาหารครับ ซดจักบาทหนึ่งครับ น้องงัวครับพี่น้อง แบบแซ่บ กับตำบักถั่วครับ ตำบักถั่วดำ ตำบักถั่วปี โอ้โห ฮ้อนท้องวาบๆ เลยครับพี่น้อง มาพี่น้องมา น้ำครับ เออ ดีหยังมันบุนี่ หมากกะสาบ่ หมากกะบกบ่ น้ำ ฝนตกรินครับมื้อนี้ อย่างไรเสียงฝน ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก โอ้ คักอีหลี ตำบักถั่ว ผักก็มีส่ำนี่ละ แซ่บอีหลี ถั่วดำ น่องงัวครับ ภาษากลางเอิ้นว่า รกวัวนะครับ อันแถวไป ผ่านไปแถวมวกเหล็ก แถวแก่งคอย อันนะครับ ขายเต็มอยู่ มันส่วนมากจะเป็นงัวนมครับ อันนี้เอาแม่นงัวนมครับ พอดี เด็กน้อยเอามาขายให้ 300 พอซื้อเอาคัก โอ้ คักคักพี่น้อง โอ้ ลูกโดดนะ น้ำ คัก โอ้ กลมกล่อมเลยครับ บ่ได้กินจะฟ้าวตายเขาวะ คักคักพี่น้อง พายุเข้าครับช่วงนี้ ฝนตกหลายหม่องหลายบ่อนกะระวังเด้อครับ น้ำท่วม ทั้งบ้านก็ได้กินปูกินปลาตั๊วนะครับ คำสั่งย้ายออกก็บ่ได้เมือนำเขาจ่อยพี่น้อง บ่ได้กลับบ้านมา 5 เดือนแล้วครับ ย้อนโควิดนี่แหละ กินจนหน้ากลมหมดเลย คำสั่งก็มีแต่ชื่อผู้อื่นนะครับ ย้ายเมือบ้านก็ได้ ชื่อเจ้าของฮอดแต่บ่มี โอ้ย เบื่อหลายครับ โอ้ ทนต่อไปครับ มันบ่แม่นวิถีชีวิตของผมบางทีครับ ของผมมันออกแบบลูกท่งลูกท่งอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ใส่เบ็ดใส่มองอยู่นำท่งนำท่าจังซั่นครับ อันนี้มันอยู่ในเมืองบ่ปานใดครับ แต่ก็ทนเอาครับ ถ้าเห็นรอบสอง อ่ะ พี่น้องมา ย่อง คักอีหลี คักพี่น้องคัก ตำบักถั่วพร้อม สุดยอด โอ้ คักอีหลี น้องวัวนะครับ โอ้ย แซ่บกว่าฮอดน้องเมียพู้นเด้อ เขาว่า <laughs> รสชาติมันก็แซ่บหมดแล้วครับ หลายคนก็บ่กล้ากิน มันก็ยำแบบพลอยๆ เหมือนเฮากินสาหร่ายแหละ ไผเคยกินสาหร่ายประมาณนั้นแหละครับ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยว โอ้ย เส้นนี้คักแท้ มีผักกระแยงนะครับ กินกับตำบักถั่วเนี่ยคัก คักอีหลี บรรยากาศฝนตกริน สาดน้องงัวครับ โอ้ สุดยอด นี่ ยำพลอยดังจดๆ เลย บ่อยากเว้าครับ นำ มันเป็นเมนูเด็ดของภาคอีสานนะครับ น่องงัว ปีหนึ่งงัวสิออกลูกอยู่เทื่อหนึ่งนะครับ ปีละเทื่อเท่านั้นนะครับ ไผเลี้ยงงัวตะกี้นะครับ สุดยอดครับ ต้มน่องงัว ต้มสวา ใส่ผักแพวนะครับ เบ้อ คักหลาย ใส่ผักอีเลิศ ผักคำพูนำ บ่ได้กินจะฟ้าวตายเขาว่า คักคือเก่า โอ้ ตำบักถั่วก็คักครับ เผ็ดพร้อม เหงื่อแตกเลย นะครับพี่น้อง โอ้ คักอีหลีพุ้นนะ มา คันดีแท้หมอนี่ เอ้า บ่ไหวแล้วเผ็ด ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ซั่วน่องงัวครับพี่น้อง ในรอบปี เทื่อหนึ่งมี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ กับข้าวขัง ขอบคุณหลายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับ ไปซิเลอ Channel นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ หาข้าวกินนะครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ เผ็ด